สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อแขกวัดบางปลารุ่นแรกปี 2500 นะครับคำว่าวัดครับคำว่าวัดนะครับดอเด็กครับติ่งหัวดอเด็กตัวนี้ครับจะมีติ่งนะครับเนื้อเกินครับ นะครับเป็นจุดติ่งออกมาเลย นะครับ ติ่งคมๆออกมา เส้นนะครับจะวิ่งในแนวขวางครับบริเวณเศียรคมๆเลยนะเป็นเส้นเล็กๆวิ่งคมๆครับ ตรงลักษณะโบครับโบตรงนี้จะมีลักษณะเส้นแตกขีดยาวๆออกมาเป็นเหมือนรอยตวัดจากหนาและไปบาง เราสังเกตคำว่าแขกครับตรงสระเอด้านหน้าครับจะมีเส้นแตกวิ่งออกไปครับรูเล็กๆครับเนี่ยเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆแล้วก็วิ่ง นะครับวิ่งขึ้นไปนูนๆ พลิกด้านหลังมาครับตัวเลข5ครับจะมีปลายกระหนกมีเส้นซ้อนและมีเลขเส้นแตกตรงหลังเลข5วิ่งแตกขึ้นไป แล้วตรงนี้ครับจะมีลักษณะซ้อนตัวเลข5ในตัวเลข0ครับ จะมีเส้นซ้อนเป็นรอยซ้อนข้างในเลข0คมๆนะครับตรงเลข5ไทยในยันครับจะมีติ่งเล็กๆครับวิ่งแตกออกมาติ่งเล็กๆครับ แตกลงมาคมๆในยันนะครับจะมีเส้นสายฝนครับ วิ่งลงมาคมๆเลยนะครับนะเห็นไหมครับวิ่งลงมาคมๆเส้นวิ่งขนานโอ้โหเยอะมากตัวตัดพลิกขวามือมาครับนะครับจะตัดคมๆหน่อยนะรุ่นนี้เห็นไหมครับ จะเป็นร่องตัดคมๆหน่อย นะครับแต่จะมีลักษณะเป็นรอยเนื้อเกินครับตามในร่องนะครับจุดต่างๆครับพลิกซ้ายมาร่องตัวนี้ครับมีรอยตัดร่องตัด ร่องตัดคมๆนะครับนะใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ